สวัสดีครับอบุญก็จะมาเหมือน เต้นนะครับ เต้นอะไรบางอย่าง นะคะซึ่งอบุญ จะเต้นแบบอบุญอยากเป็นตัวละครใน Friday Night Funkin' เนี่ยครับอบุญอยากเป็นมอดของ Friday Night Funkin' นะครับอบุญเลยถึงอยากเต้นบท Friday Night Funkin' ในการวางมือถือไว้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นก็เข้าไปดูในมือถือได้เลยนะครับ คือตอนนี้นะครับ เป็น มีเอ่อ แมลงสาบแข่งล้อกับเซิร์ฟและรับนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่อยู่ใน Friday Night Funkin' ซึ่งซาร์ฟเป็นค้างคาวส่วนรับเสียงดังทำให้พื้นที่สั่นสะเทือนนะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้ามาดูเหมือน ดูหมูเต้นอะไรแบบนี้ก็สามารถ เต้นมาให้หมูดูก็ได้นะครับ หรือว่าไม่เต้นก็ตามแล้วแต่ตัวเอง <laughs> แล้วแต่เพื่อนนะครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเอาบุญขอไปก่อนนะครับ และตอนนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย คุณเต้นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้ง เพื่อและ เพื่อนๆลืมอะไรไปอย่างบางเปล่า inbox ไง สามารถ inbox มาบอกว่าเอาเกมอะไรหรือว่าให้เต้นอัดคลิป อะไรข้างนอก อัด TikTok อะไรแบบนี้นะคะ ครับ และตอนนี้นะครับเอามือขอลาก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย แม่ เยอะไป จบแล้ว จบแล้วแม่ ให้ด้วยครับ